อันดับที่ 10 จดหมายปลอม เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของจดหมายปลอมจากมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่น่าเชื่อถืออย่างเช่นอ้างว่าเป็นจดหมายจากธนาคารจดหมายจากไปรษณีย์จดหมายจากการไฟฟ้าและจดหมายจากสรรพากรเป็นต้นแต่ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามเนื้อหาภายในก็จะเป็นทำนองที่ว่าพบความผิดปกติบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเราและมีการแจ้งเตือนว่าอาจจะมีการระงับบัญชีธนาคารของเราระงับไฟฟ้าหรือไม่ก็แจ้งเตือนว่าเรามีชื่อพัวพันกับสิ่งผิดกฎหมายจากนั้นก็ขอให้เรายืนยันตัวตนโดยการสแกน QR Code ที่อยู่ในเอกสารจากนั้นก็ให้ติดตั้งแอปพลิเคชันกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนซึ่งถ้าหากว่าเหยื่อหลงเชื่อและทำตามนั้นจริงๆก็อาจจะทำให้สูญเสียเงินทั้งหมดในบัญชีเพราะตัวจริงของมันคือแอปพลิเคชันดูดเงินและถ้าหากถามว่ามีเหยื่อโดนหลอกแบบนี้เยอะไหมบอกได้เลยว่าเยอะมากๆเพราะหลายคนไม่รู้ว่ามีวิธีการหลอกแบบนี้ด้วยอีกทั้งเอกสารปลอมที่ทำขึ้นมาก็แนบเนียนและเหมือนของจริงมากๆจนถึงขนาดที่ว่าธนาคารชื่อดังหลายแห่งต้องออกประกาศแจ้งเตือนว่าไม่มีนโยบายส่งจดหมายแจ้งเตือนแบบนี้ฉะนั้นในทางที่ดีเมื่อได้รับจดหมายที่เราไม่แน่ใจก็ให้นำจดหมายดังกล่าวไปสอบถามหน่วยงานนั้นๆด้วยตัวเอง อันดับที่ 9 เปลี่ยนมิเตอร์ ในข้อนี้มิจฉาชีพจะอ้างว่าตัวเองคือเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยพวกเขาจะติดต่อเหยื่อผ่านทางโทรศัพท์แล้วแจ้งว่ามิเตอร์ไฟฟ้าของเราทำงานผิดปกติมันหมุนเร็วเกินไปจึงทำให้เราจ่ายค่าไฟฟ้าสูงกว่าที่ใช้งานจริงและยังบอกอีกว่าเราสามารถขอรับเงินประกันค่าไฟฟ้าคืนได้ซึ่งเมื่อเหยื่อได้ฟังแบบนี้ก็อาจจะหลงเชื่อเนื่องจากต้องการรักษาสิทธิ์ของตัวเองต่อมาฝั่งมิจฉาชีพก็จะให้เหยื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ผ่านทางไลน์ซึ่งเป็นไลน์ปลอมที่ทำขึ้นมาแล้วหลอกให้เหยื่อติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า PEA Smart Pro ซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันปลอมที่ทำลอกเลียนแบบ PEA Smart Plus ของการไฟฟ้าซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามิจฉาชีพตั้งชื่อแอปให้ใกล้เคียงกับของจริงมากแล้วไหนจะมีการออกแบบหน้าตาแอปพลิเคชันให้ดูสมจริงน่าเชื่อถืออีกต่างหากซึ่งสุดท้ายถ้าหากว่าเหยื่อทำตามครบทุกขั้นตอนก็จะถูกแอปปลอมนี้ดูดเงินออกไปและได้ข้อมูลส่วนตัวของเหยื่อไปด้วย อันดับที่ 8 หลอกถ่ายรูป นี่คือวิธีการที่มิจฉาชีพหากินกับนักศึกษาสาวโดยพวกเขาจะอ้างว่าตัวเองคือช่างภาพหรือไม่ก็เอเจนซี่ติดต่องานโดยจะมองหานักศึกษาสาวที่หน้าตาดีแล้วทักข้อความไปทางโซเชียลมีเดียว่าต้องการจ้างให้มาเป็นนางแบบซึ่งจะมีการเสนอเรทราคาที่สูงมากเพื่อดึงดูดใจของเหยื่ออย่างเช่นเรทราคา 10,000 ถึง 50,000 บาทซึ่งถือว่าเป็นเรทที่สูงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักศึกษาที่ยังไม่ได้เป็นนางแบบมืออาชีพขนาดนั้นและยังไม่มีรายได้เป็นของตัวเองจากนั้นทางมิจฉาชีพก็จะหลอกล่อให้เหยื่อส่งภาพตัวอย่างมาให้โดยจะเน้นภาพแนวเซ็กซี่เป็นหลักพวกเขาอ้างว่าสินค้าแต่ละอย่างจำเป็นต้องเสนอด้วยความเซ็กซี่จึงทำให้เหยื่อบางรายยอมถ่ายรูปที่ใส่แต่ชุดชั้นในแล้วส่งไปให้ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการบางรายเป็นรูปเปลือยอกหรือบางรายก็อาจจะมากกว่านั้น ส่วนทางฝั่งของมิจฉาชีพเองก็มีการสร้าง account โซเชียลมีเดียที่มีโปรไฟล์สมจริงและน่าเชื่อถือมาก มีการโชว์ผลงานต่างๆ เพื่อให้เหยื่อเข้ามาเห็นแล้วตายใจ และเชื่อว่านี่คือการติดต่องานจริงๆ ซึ่งมิจฉาชีพเหล่านี้จะสรรหาวิธีและคำพูดสารพัดมาหว่านล้อมเหยื่อและเร่งให้ส่งรูปเรื่อยๆ และถึงแม้ว่าคุยกันไปสักพักแล้ว เหยื่อบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากรับงานนี้แล้ว แต่ถ้าว่าไปไปมามาด้วยสถานการณ์เร่งรีบและกลยุทธ์หลายอย่าง กลายเป็นว่าเหยื่อส่งรูปตัวเองไปตามที่มิจฉาชีพขอแล้วหลายรูป และหลังจากนั้นเรื่องราวทั้งหมดก็จะมีแต่ความเครียดและความกังวลที่เกิดขึ้นในใจเหยื่อ นาทีนี้เหยื่อไม่ต้องการงาน ไม่ต้องการเงินอีกต่อไป แต่เหยื่อจะกลัวว่ารูปของตัวเองจะหลุดออกมา แล้วถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ส่วนทางด้านของมิจฉาชีพนั้นก็จะนำรูปดังกล่าวไปใช้งานต่อ อย่างเช่นเอาไปโพสต์ในเว็บเถื่อนที่เรียกเก็บค่าสมาชิก เอาไปใช้หลอกล่อให้คนมาเล่นเว็บการพนัน มีการเอาไปขายในกลุ่มลับ หรือในบางกรณีมิจฉาชีพก็จะใช้รูปเหล่านั้นมาแบล็กเมลเหยื่อเพื่อรีดทรัพย์อีกที ซึ่งการหลอกลวงลักษณะนี้เรียกได้ว่าสามารถทำลายชีวิตและอนาคตของคนคนหนึ่งได้เลย อันดับที่ 7 สลากขูด อย่างที่เรารู้กันดีว่ามีคนไทยจำนวนมากชื่นชอบการเสี่ยงโชค และหลงใหลการลุ้นรางวัลเป็นชีวิตจิตใจ และจากจุดนี้เองมิจฉาชีพจึงพัฒนาวิธีการใหม่ขึ้นมา โดยการส่งสลากขูดไปหาเหยื่อ โดยเนื้อความในจดหมายอ้างว่าเป็นกิจกรรมพิเศษของบริษัท ซึ่งถ้าหากว่าใครขูดได้หมายเลขตามที่กำหนดไว้ ก็จะได้รับรางวัลใหญ่ไล่ตั้งแต่เงินสดหลายหมื่นหลายแสนบาท ทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้า สมาร์ทโฟนและรถยนต์เป็นต้น ซึ่งก็แน่นอนว่าเหยื่อทุกคนจะขูดได้รางวัลใหญ่เสมอ จากนั้นเหยื่อก็ต้องแอดไลน์ไปหามิจฉาชีพ เพื่อติดต่อขอรับรางวัล มาถึงขั้นนี้เป็นอันว่าเหยื่อติดกับแล้ว ต่อไปก็จะเป็น step การหลอกล่อเหยื่อ ซึ่งก็จะมีวิธีการแตกต่างกันออกไป ซึ่งในข้อนี้เราจะขอยกตัวอย่างมา 2 แบบที่พบเจอกันได้บ่อยๆ แบบแรกคือหลอกให้เราแจ้งข้อมูลเพิ่มเติม อย่างเช่นขอรูปบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน ข้อมูลบัญชีธนาคาร ข้อมูล Facebook และข้อมูลอื่นๆอีกหลายอย่างซึ่งข้อมูลที่เหยื่อให้ไปนี้ มิจฉาชีพสามารถเอาไปปลอมตัว สวมรอยเป็นเหยื่อได้เลย แล้วก็จะเอาไปทำสิ่งผิดกฎหมายอย่างอื่นต่อไป แบบที่ 2 คือหลอกว่ามีค่าใช้จ่ายอื่นเพิ่มเติม อย่างเช่นให้เหยื่อจ่ายค่าภาษี จ่ายค่าขนส่ง จ่ายค่าธรรมเนียม จ่ายค่าดำเนินการ หรือค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามเท่าที่จะหามาอ้างได้ และหลังจากที่เหยื่อโอนเงินให้แล้ว มิจฉาชีพก็จะมีทางเลือกอยู่ 2 ทาง คือ 1 บล็อกเหยื่อไปเลย จากนั้นก็จะติดต่อกันไม่ได้และ 2 คือหาทางหลอกล่อเหยื่อต่อ หลอกให้โอนเงินเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการนี้มิจฉาชีพจะอ้างว่าถ้าเหยื่อไม่โอนเงินเพิ่ม ก็จะไม่ได้รับรางวัลใดๆ แล้วเงินที่โอนมาก่อนหน้านี้ก็จะไม่ได้คืนด้วย นั่นจึงทำให้เหยื่อส่วนใหญ่รู้สึกเสียดายเงินที่โอนไปแล้ว จึงโอนเพิ่มเข้าไปอีก โดยหวังว่าจะได้เงินทั้งหมดกลับคืนมา อันดับที่ 6 เปิดบัญชีม้า บัญชีม้าคือบัญชีที่เป็นตัวแทนในการทำธุรกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับธุรกรรมการเงินโดยชื่อที่เอามาเปิดบัญชีกับคนที่ใช้ประโยชน์จากบัญชีนั้นจริงๆมันจะเป็นคนละคนกันซึ่งบัญชีม้าที่ว่านี้ก็ไม่ได้มีแค่บัญชีธนาคารเพียงอย่างเดียวแต่ยังรวมไปถึงการเปิดเบอร์โทรศัพท์หรือแม้แต่บัญชี True Money Wallet ด้วยโดยวิธีการที่มิจฉาชีพใช้หลอกล่อเหยื่อให้มาเปิดบัญชีม้าเราจะขอยกตัวอย่างที่พบเจอบ่อยๆ3แบบแบบแรกคือมิจฉาชีพจะเข้ามาตีสนิทก่อนจากนั้นก็จะขอให้เหยื่อช่วยเปิดบัญชีสำหรับการรับเงินเนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้นและจะพูดย้ำอยู่เสมอว่าแค่ให้เหยื่อเปิดบัญชีเฉยๆแล้วไม่ต้องทำอะไรส่วนที่เหลือเดี๋ยวพวกเขาจัดการเองซึ่งคนที่ตกเป็นเหยื่อลักษณะนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ไม่ค่อยรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมหรือไม่ก็เป็นเพราะความเกรงใจไม่กล้าปฏิเสธแบบที่ 2 มิจฉาชีพจะไปลงประกาศในกลุ่มหางานโดยโฆษณาว่าเป็นงานสบายรายได้ดีจากนั้นเมื่อมีเหยื่อสนใจมิจฉาชีพก็จะขอข้อมูลส่วนตัวและขอเอกสารสำคัญต่างๆแล้วนำไปสู่การหลอกล่อเหยื่อให้เปิดบัญชีม้าขึ้นมาหรือไม่ก็ลงทะเบียนเบอร์มือถืออันใหม่ซึ่งเหยื่อที่เป็นเป้าหมายหลักส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบและคนที่กำลังตกงานและแบบที่ 3 ก็คือการบอกไปตรงๆว่าเป็นการจ้างเปิดบัญชีม้าซึ่งอาจจะอ้างว่าเอาบัญชีมาทำธุรกิจเอาบัญชีมาใช้ขายหวยใต้ดินเอามาไว้บริการนักท่องเที่ยวต่างชาติหรืออะไรก็ตามเท่าที่จะหามาอ้างได้ซึ่งเหยื่อที่เป็นเป้าหมายหลักส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุหรือไม่ก็คนชนบทที่ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมซึ่งทางมิจฉาชีพจะจ่ายค่าตอบแทนสูงเพื่อล่อใจเหยื่อยกตัวอย่างเช่นอาจจะจ่ายเป็นเงินก้อน 3,000 ถึง 5,000 บาทสำหรับการเปิดบัญชีม้า1บัญชีหรือไม่ก็จะเป็นการเสนอว่าทุกครั้งที่มีการถอนเงินออกจากบัญชีม้าไม่ว่าจะถอนออกไปเท่าไหร่ก็ตามพวกเขาก็จะให้ค่าตอบแทนเหยื่อ500 บาททุกครั้งถอน10 ครั้งก็ได้ 5,000 บาทถอน100 ครั้งก็ได้ 50,000 บาทเป็นต้นซึ่งสุดท้ายมิจฉาชีพก็จะเอาบัญชีม้าเหล่านี้ไปใช้ทำเรื่องผิดกฎหมายและถ้าหากว่าวันหนึ่งถูกตำรวจจับได้ขึ้นมาแน่นอนว่าเหยื่อที่ชื่อเป็นเจ้าของบัญชีก็จะได้รับโทษตามกฎหมายตามไปด้วยและต่อให้สู้คดีไปส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ไม่คุ้มเสียหรือไม่ก็อาจจะติดคุกไปด้วยกัน อันดับที่ 5 ลุ้นไข่ลุ้นรางวัล มาถึงกลโกงของมิจฉาชีพที่กำลังระบาดหนักใน TikTok กันบ้างโดยในข้อนี้จะเป็นการลุ้นไข่ลุ้นรางวัลซึ่งวิธีการที่มิจฉาชีพใช้คือการจับฉลากลุ้นโชคจากไข่ 12 ลูกจาก 12 ลูกนี้จะมีรางวัลใหญ่เพียง 3 ลูกเท่านั้นอย่างเช่นเงินสด 5,000 บาท 30,000 บาทและ 100,000 บาทส่วนไข่9ลูกที่เหลือก็จะไม่มีรางวัลอะไรเลยซึ่งขั้นตอนการเล่นก็คือเริ่มจากเอาไข่ 12 ลูกมาใส่รางวัลให้ครบจากนั้นก็จะแบ่งใส่แก้ว 4 ใบไล่จากแก้วหมายเลข1ถึง4ใบละ 3 ลูกเท่าๆกันสเต็ปต่อมาก็จะให้เหยื่อเลือกแก้วเสี่ยงโชคซึ่งอาจจะตั้งราคาแก้วละ 2,000 บาทถ้าใครโอนก่อนก็จะได้เลือกแก้วก่อนโดยจะให้เลือกแก้วเพียง2ใบเท่านั้นแต่ถ้าหากว่าใครโอนมาทีหลังก็จะเลือกตามคนก่อนหน้านี้หรือไม่ก็ต้องรอเล่นรอบถัดไป ยกตัวอย่างสถานการณ์ step ที่ 1 นาย A โอนเงินมาเป็นคนแรกแล้วเขาก็เลือกแก้วหมายเลข2นาย B โอนเงินมาเป็นคนที่ 2 และเลือกแก้วหมายเลข 4 ซึ่งใน step นี้ทั้งนาย A และนาย B ต่างก็เป็นหน้าม้า step ที่ 2 คือมีเหยื่อเข้ามา คือนาย C และนาย D เมื่อทั้งสองคนนี้โอนเงินแล้วก็จะมีสิทธิ์เลือกแค่ตามนาย A หรือนาย B เท่านั้นจะเลือกแก้วอื่นไม่ได้ต่อมาเป็น step ที่ 3 ก็จะเข้าสู่การเฉลยโดยทีมงานจะเปิดไข่เฉลยรางวัลทุกลูกและส่วนใหญ่ก็จะพบว่ารางวัลจะอยู่ในแก้วที่ไม่มีใครเลือกเลยและผลก็คือเหยื่อเสียเงินไปแบบฟรีๆไม่ว่าจะเล่นไปกี่รอบก็จะไม่ถูกรางวัลเลยสักครั้งและใน step ที่ 4 เมื่อเปิดเล่นแบบนี้ไปหลายๆรอบแล้วก็ถึงเวลาโชว์ให้เห็นว่ารางวัลใหญ่ที่ว่านี้แตกจริงๆซึ่งในรอบนี้จะเป็นการจัดฉากที่ผู้เล่นทั้งหมดจะเป็นหน้าม้าและอ้างกับผู้เล่นภายนอกว่ารอบนี้เต็มแล้วให้รอเล่นรอบต่อไปและเมื่อเฉลยออกมาปรากฏว่ารางวัลใหญ่แตกจริงๆและผู้โชคดีก็ได้รับเงินแสนไปครอบครองและถ้าคุณสงสัยว่ามิจฉาชีพล็อกผลรางวัลได้อย่างไรคำตอบนั้นก็มีอยู่หลายวิธียกตัวอย่างเช่นในตอนที่ลุ้นผลรางวัลมิจฉาชีพจะเอามือเข้ามาใกล้ๆจอเพื่อให้มือของตัวเองบังฉลากหรือไม่ก็บังแก้วเอาไว้แล้วอาศัยจังหวะนี้ให้ทีมงานอีกคนสลับแก้วชุดใหม่หรือสลับกระดาษที่เป็นรางวัลหรืออีกหนึ่งวิธีก็คือการหยิบฉลากออกไปเปลี่ยนนอกจอภายในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีซึ่งบอกได้เลยว่าเร็วและแนบเนียนมากๆอันดับที่ 4 ทองปลอม นี่คืออีกหนึ่งกลโกงที่กำลังร้อนแรงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่องทางออนไลน์กับการไลฟ์ขายทองรูปพรรณไม่ว่าจะเป็นจี้กำไลข้อมือกรอบพระและที่สำคัญคือสร้อยคอโดยในส่วนของสร้อยคอนี้ทางมิจฉาชีพจะอ้างว่าเป็นทองเคที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเช่นทอง 9K 14K 18K และ 22K เป็นต้นโดยอ้างว่าเป็นสร้อยทองแฟชั่นที่กำลังได้รับความนิยมมากในโลกตะวันตกซึ่งราคาและเปอร์เซ็นต์ทองก็จะแตกต่างกันออกไปตามสัดส่วนทองคำที่มีอยู่ข้างในชิ้นงานและถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ทองอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับทองรูปพรรณของไทยแต่ก็ทดแทนด้วยดีไซน์ที่สวยงามและมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าจากนั้นเมื่อเหยื่อซื้อไปจริงๆแล้ววันหนึ่งมีความจำเป็นต้องขายขึ้นมาเหยื่อก็จะรู้ว่ามันคือทองปลอมหรือไม่ก็ทองชุบเหยื่อซื้อมาเส้นละหลายพันหลายหมื่นบาทแต่กลับเอาไปขายไม่ได้เอาไปจำนำก็ไม่ได้เช่นเดียวกันครั้นจะขอเงินคืนช่องของมิจฉาชีพก็ไม่รับคืนแถมยังไล่บล็อกอีกต่างหากซึ่งก็มีเหยื่อมากมายหลายคนที่กว่าจะรู้ตัวก็ซื้อมาแล้วหลายแสนบาทโดยทองปลอมเหล่านี้ถ้าหากว่าขายในราคาทองปลอมก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่พวกมิจฉาชีพกลับเอามาขายในราคาทองจริงแต่ถึงอย่างไรก็ตามสินค้าจำพวกสร้อยทองเคสร้อยทองลวดลายแฟชั่นแบบนี้ร้านที่ขายของจริงก็มีและรับซื้อในราคาสูงก็มีอยู่มากมายเช่นเดียวกันดังนั้นต้องเลือกร้านและเช็คข้อมูลให้ถี่ถ้วน อันดับที่ 3 พระเก๋ นี่เป็นสิ่งที่กำลังระบาดหนักใน TikTok เช่นกันกับการไลฟ์หลอกขายพระเก๊ซึ่งวิธีการที่มิจฉาชีพใช้ก็คือการจัดฉากว่าไปเหมาพระของชาวบ้านเสร็จแล้วก็ไลฟ์ขายตรงนั้นเลยซึ่งพระเครื่องเหล่านี้จะอ้างว่าเป็นพระที่เจ้าของบ้านเก็บสะสมมานานและตัวพ่อค้าที่ไลฟ์ขายก็ไม่ค่อยรู้ราคาตลาดด้วยแต่ทว่าในนั้นกลับมีแต่พระเครื่องยอดนิยมเป็นพระเครื่องที่ใครๆก็รู้จักอย่างเช่นหลวงปู่ทิมหลวงปู่โตะหลวงพ่อแดงและอื่นๆซึ่งในระหว่างไลฟ์ก็จะมีการบิ้วอารมณ์ผู้ชมว่าพระสวยอย่างนั้นเดิมอย่างนี้เป็นพระที่ได้รับมาจากมือของหลวงพ่อหรืออะไรทำนองนั้นและด้วยความที่พระเครื่องเหล่านี้เป็นที่รู้จักอยู่แล้วเหยื่อที่ชมผ่านไลฟ์ส่วนใหญ่จะรู้ราคาคร่าวๆในใจอยู่แล้วอย่างเช่นพระปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โตะซื้อขายกัน 100,000 บาทแต่ในไลฟ์นี้ขายเพียง700 บาทหรือสมเด็จวัดระฆังที่ซื้อขายกัน 5-6 ล้านบาทแต่ในไลฟ์นี้ขายเพียง500 บาทเท่านั้นซึ่งเหตุผลที่มิจฉาชีพทำเงินจากวิธีการนี้ได้คือ 1 พวกเขาเล่นกับความไม่รู้ของเหยื่อเพราะเหยื่อหลายคนอาจจะรู้ราคาแต่ก็ไม่สามารถแยกแยะพระเก๊หรือพระแท้ได้และ 2 คือเล่นกับความโลภของเหยื่อที่ต้องการซื้อเอาไปทำกำไรส่วนต่างและคิดว่าพ่อค้าขายผิดราคาจากนั้นเมื่อเหยื่อซื้อไปจริงๆแล้วมารู้ในภายหลังว่าเป็นพระเก๊จะมาขอคืนเงินก็ทำไม่ได้เพราะมิจฉาชีพมักจะบอกว่าทางร้านไม่ได้รับประกันพระแท้ซื้อไปแล้วไม่รับคืนหรือในบางกรณีเหยื่อบางคนอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นพระเก๊และซื้อเก็บสะสมเรื่อยๆโดยหวังว่าจะเป็นสมบัติตกทอดไปสู่ลูกหลาน อันดับที่ 2 สวมรอยเพจ ในปัจจุบันการไลฟ์ประมูลสินค้าใน Facebook และ TikTok กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครอบคลุมสินค้ามากมายหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องประดับราคาสูงคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนทุเรียนและอะไรอีกมากมายหลายอย่างซึ่งวิธีการที่มิจฉาชีพใช้ก็คือการสร้างเพจปลอมขึ้นมาสวมรอยเพจจริงโดยทำการก๊อปปี้ทั้งรูปโปรไฟล์รูปที่ใช้โพสต์ข้อความที่ใช้โพสต์และรายละเอียดทุกอย่างให้เหมือนเพจจริงจนแทบจะแยกไม่ออกซึ่งมิจฉาชีพจะค่อยๆสร้างเพจปลอมขึ้นมาอย่างใจเย็นก๊อปปี้กันแบบโพสต์ต่อโพสต์ทำแบบนี้เป็นเวลานานหลายเดือนเพราะถ้าหากว่าเป็นการก๊อปปี้ทุกอย่างแล้วโพสต์ทั้งหมดลงในวันเดียวมันจะไม่แนบเนียนจนเหยื่อจับได้จากนั้นเมื่อพวกเขาได้เพจที่ดูสมจริงสุดๆแล้วต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนมองหาเหยื่อที่ชนะการประมูลในเพจจริงซึ่งหลังจากที่การประมูลจบลงมิจฉาชีพก็จะใช้เพจปลอมทักไปหาผู้ชนะการประมูลในทันทีโดยจะแจ้งรายละเอียดสินค้าและเลขบัญชีที่จะให้เหยื่อโอนเงินจากนั้นเมื่อได้เงินแล้วก็จะบล็อกเหยื่อคนนั้นไปส่วนทางด้านของเหยื่อนั้นก็เสียทั้งเงินและไม่ได้สินค้าและยังมีเหยื่ออีกหลายรายที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองโดนมิจฉาชีพสวมรอยและเข้าใจผิดว่าเพจจริงเบี้ยวไม่ยอมส่งของจนกลายเป็นคดีความมาแล้วหลายต่อหลายครั้งดังนั้นในทุกๆครั้งที่เราซื้อของจากเพจต่างๆเราต้องเช็คให้แน่ใจว่ากำลังซื้อจากเพจจริง อันดับที่ 1 ปลอมเสียงด้วย AI ในอันดับที่ 1 นี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อัปเกรดด้วย AI จากเดิมที่โทรมาคุยหลอกล่อให้โอนเงิน แต่ตอนนี้พวกเขาใช้เสียง AI ปลอมเป็นเสียงคนใกล้ชิดของเหยื่อ ซึ่งวิธีการก็คือมิจฉาชีพจะเลือกเหยื่อที่พวกเขามีข้อมูลหลายอย่าง อย่างเช่นมีรายชื่อสมุดโทรศัพท์ของเหยื่อด้วย ซึ่งในขั้นแรก พวกเขาจะโทรไปหาเหยื่อเพื่อสอบถามข้อมูล พยายามชวนคุยนู่นคุยนี่ พยายามล่อให้เหยื่อเปล่งเสียงพูดออกมาเยอะๆ ให้พูดออกมาหลายๆคำหลายๆรูปแบบ เพื่อให้พวกเขามีฐานข้อมูลมากเพียงพอ ที่จะให้ AI จำลองเสียงของเหยื่อขึ้นมาได้ จากนั้นในขั้นตอนต่อไป มิจฉาชีพก็จะพุ่งเป้าไปที่คนใกล้ชิดของเหยื่อ ซึ่งถือว่าเป็นเหยื่อหลัก โดยจะใช้ AI ปลอมเสียง สวมรอยไปล่อลวงด้วยวิธีการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ปลอมตัวเป็นลูกโทรไปขอให้พ่อแม่โอนเงินให้ ปลอมเป็นหัวหน้าโทรไปยืมเงิน ปลอมเป็นพนักงานฝ่ายขาย โทรไปขอให้ลูกค้าโอนเงินมัดจำ และอะไรอีกมากมายหลายอย่าง ซึ่งวิธีการนี้ค่อนข้างแนบเนียน ถ้าใครไม่เอะใจหรือจับพิรุธไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะโดนหลอกและเสียเงินเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้สูงอายุ ซึ่งในบางกรณี นอกจากจะโอนเงินให้มิจฉาชีพจนหมดบัญชีแล้ว ก็ยังไปยืมเงินคนอื่นมาโอนให้อีกด้วย